สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมเมเม่สุเมธีชัยเสนจะนำท่านผู้ชมทุกท่านไปชมกลุ่มหัตถกรรมล้านนาสันปูเลย118 หมู่ 3 ตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาว่าจะมีความน่าสนใจอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับประธานนะครับกลุ่มหัตถกรรมล้านนาสันปูเลยนะครับพี่แอนนานะครับคุณสุภรดากันทะวงศ์นะครับพี่นาครับวันนี้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ภายในกลุ่มนะครับที่พี่แอนนาอยากจะนำเสนอมีอะไรบ้างครับ
ของเราจะเป็นรูปภาพมงคลนะคะ งานทองเปลวนะคะ เป็นพื้นจักสานนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าข้องมงคล ซึ่งเป็นข้องที่ทำจากปลานี่ฝีมือพ่อครูทรนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าทรงมาลานะคะ ของแม่ครูเนียมค่ะ ตรงนี้แล้วก็ลายใหม่ของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีค่ะ ลายตะขอค่ะ
ครับผมยังไงวันนี้นะครับต้องรบกวนพี่แอนนานะครับพาพวกเรานะครับไปชมวิธีการทำสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่บริเวณที่ชุมชนนะครับมีส่วนร่วมนะครับหนึ่งผลิตภัณฑ์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับในหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับจะมีรายได้นะครับมากกว่า7คนนะครับและแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าจะมีรายได้ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุกลุ่มแม่บ้านหรือแม้แต่เด็กและเยาวชนนะครับและยังไงนะครับต้องขอให้พี่แอนนานะครับพาพวกเรานะครับไปชมนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือการสานนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
และที่ท่านผู้ชมได้ชมกันมานะครับนั่นก็คือขั้นตอนการสานนะครับตอนนี้เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะครับนั่นก็คือขั้นตอนการตกแต่งนะครับพี่แอนนาครับช่วยอธิบายหน่อยครับว่าขั้นตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ถ้าทำกระเป๋าคล้องแล้วทำสีแล้วเย็บผ้าแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่หูกระเป๋าถักด้วยปลาเก๋นะคะ แล้วก็ทำปอมปอมโดยสุภัตตานะคะ แล้วก็รูปภาพ แล้วก็พื้นหลังรูปภาพ
นอกจากกลุ่มหัตถกรรมล้านนาสันปูเลยนะครับ
ค่ะ
ที่จะมีความโดดเด่นในผลิตภัณฑ์จักสานแล้วนะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามนั่นก็คือผลิตภัณฑ์จักสานรูปภาพมงคลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับในมือของกระผมเองนะครับเป็นขั้นตอนการตัดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นงานที่สำเร็จแล้วอยู่ในมือของพี่แอนนานะครับ
ค่ะ
พี่แอนนาครับช่วยแนะนำด้วยครับว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จแล้วนะครับมีมูลค่านะครับและก็จะขายในราคาเท่าไหร่ครับ
ของเราจะเป็นรูปภาพมงคลนะคะพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จตกแต่งด้วยทองเปลวนะคะพื้นงานจักสานค่ะราคาพิเศษนะคะ450 บาทค่ะ
ราคานี้รวมส่งหรือยังครับ
ค่าส่ง50 บาท
50 บาท
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่ารวมส่งเลยทั่วประเทศ500 บาทเท่านั้น
500 บาทค่ะเลือกพื้นสีได้จะชอบสีไหนค่ะส่วนกระเป๋าของเรานะคะวันนี้เรามีกระเป๋าข้อมงคลใหม่นะคะ เป็นหูไม้อย่างนี้นะคะ
ครับผม
150 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าตกแต่งปอมๆ จาก350 บาทถ้าลูกค้า ที่สั่งมาในวันนี้เราลด299 บาทค่ะ
ครับผมเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ299
โปรโมชั่น
บาทครับ
สำหรับกระเป๋าทรงมาลานะคะฝีมือแม่คุณเนียมนี่450 บาทค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทรงคุณนายของเราก็จะมีไม้ไผ่ ผสมผักตบชวาอยู่แล้วนะคะ550 บาทค่ะแล้วก็ ตัวใหม่ของเรานะคะฝีมือน้องนกตัว S ลายขอพระราชทานนะคะ690 บาทค่ะ
ครับผม
แล้วก็เรายังจะมีงานใหม่ตอนนี้นะคะ คือตอนนี้ช่วงโควิดทุกคนก็อยู่บ้านนะคะ
ใช่ครับ
ปลูกต้นไม้เราก็เลยทำ กระถางต้นไม้เป็น ผักตบที่เหลือจากการทำกระเป๋าค่ะเราก็มาทำเป็นกระถางต้นไม้ค่ะราคาอยู่ที่39แล้วก็59
ครับผม
บาทค่ะ
ครับผม และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่สนใจนะครับรับชมอยู่นะครับอยากจะติดต่อนะครับประธานนะครับพี่แอนนานะครับสามารถที่จะติดต่อได้ทางไหนครับ
ทาง Facebook แอนนากันตานะคะแล้วก็เบอร์โทร 0861907148 ค่ะ
และต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มหัตถกรรมล้านนาสันปูเลยนะครับวันนี้ผมเมเม่สุเมธีชัยเสน
สุภรดากันทวงศ์แอนนาค่ะ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ